ไม่รู้ว่าทุกอันพอฟังแล้วมันรู้สึกว่าเออแม่งจริงอ่ะแม่งจริงว่ะ
มันเออ ตอนนั้นน่ะมันไม่เกรงกลัวบาปแล้วอะเธอเพราะบางทีเรื่องยาเรื่องอะไรมันทำให้เขาสมองเบลอ
ใช่
Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะพบกับบุมกับบองนะคะใน
Welcome to P P Channel
recap เพลงชุมชนนะคะบ้าน
ของ PAE
เอาพี่บ้านน้องอยู่แถวสาทรนราธิวาสเนาะวันนั้นบุมขับรถบุมถ่าย story ตอนเช้าไปทำงานเนาะตรงแถวสาทรอะไรอย่างเงี้ยทีนี้น้องมาเม้นแบบเฮ้ยพี่ผ่านบ้านผมเลยอะไรอย่างเงี้ยแถวบ้านผมเลยเออใช่บ้านน้องอยู่สาทรนราธิวาสก็แบบแถบๆนั้นเริ่มอะไรก่อนคือแบบอยากจะพูดออกมามากอะ
อืม <laughs> เธอ
<laughs> อยากจะพูดหลายๆอย่างออกมาเลยเอ็ม
เธอพูดก่อนเลย
วี ก่อนความ real ของน้องคือเอาเพื่อนที่อยู่ในบ้านในเขาเรียกว่าในชุมชนนั่นแหละในชุมชนก็คือตามชื่อเลยชุมชนบูมรู้สึกว่าทุกคนอยากจะมีชีวิตที่ดีเว้ยไม่ได้ต้องการที่จะมีชีวิตที่แบบอย่างที่เพลงน้องบอกน้องอยากจะทำให้ทุกคนเห็นเว้ยว่าเด็กชุมชนอะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นคนไม่ดีเสมอไปอยากให้ทุกคนแบบว่ามองภาพชุมชนหรือสลัมประมาณเนี้ยมองแบบใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าหลายคนเขาเลือกเกิดไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
อืม คือบางทีลุคอาจจะแบบว่าดูดูน่ากลัวอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆอาจจะไม่ใช่คนไม่ดีก็ได้เออ
ใช่บางคนนะอืมใช่คือหลายๆที่อยากเห็นคนเนี้ยโหน่ากลัวว่ะต้องเป็นคนไม่ดีไม่จริงเลยนะคะทุกคนไม่ใช่เลยแล้วก็
อืม
Yes.
ถ่ายที่แบบที่สาทรนราธิวาสเนาะตามถนนตามทางเดินมันดูแบบเลียวเว้ย
เพลงน้องเป้เนี่ยเราชอบตรงที่เขาแบบคำพูดคำจาคือแบบคำที่เขาพูดจริงๆอ่ะไม่ได้แบบประดิษฐ์ประดอยให้มันสวยหรูอะไรไม่รู้ว่าทุกอันพอฟังแล้วมันรู้สึกว่าเออแม่งจริงอ่ะแม่งจริงว่ะแม่งเออแม่งใช่ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
มันเออ มันสะกิดใจอ่ะอืม
เออฟังแล้วแม่งอินได้อะทั้งที่ไม่ได้เทคนิคเยอะไม่ได้ skill แบบโหดๆไม่ได้ใส่ skill อะไรขนาดนั้นอะแต่เน้นแบบเล่าเรื่องเห็นภาพอ่ะเออ
พอฟังแล้วมันรู้สึกว่าเออเหมือนเราเข้าไปอยู่ในชีวิตของน้องอะ
เออได้ว่ะเนี่ยเราพูดคำเนี้ยเออ
<laughs> อีโบนี่มาเมนว่าโอสคูไทยต้องการแบบนี้แหละการเล่าเรื่องแบบนี้คำสวยๆแบบนี้เอกลักษณ์จัดโอเคเรามาเนื้อเพลงชุมชนกันนะคะอันนี้มีคนให้เหมือนกันนะคะกูจะเล่าให้มึงฟังว่ามันจริงหรือไม่จริงนะคะทำทำท่าด้วยเรื่องราวของสลัมที่พวกมึงเคยได้ยินอ่าแน่น่ะให้มึงตั้งใจฟังไม่ได้มาฆ่าหรือไล่ยิงก็คือกูไม่ได้บังคับให้มึงมึงฟังดิมึงฟังดิแต่เขาอะพูดผ่านบทเพลงนี่คือเสียงเด็กเฮี้ยที่แสบที่สุดในใต้ดิน
เออ คำแม่งธรรมดามากคำที่เราใช้พูดกันธรรมดาเลย
อืมแต่ฟังแล้วเรารู้สึกว่าแสบใจจริง
ใช่แต่สัมผัสสองหมดแม่งลงแล้วมันมันพันอ่ะคือเพลงของ
ๆใช่ไหม
PAE คือแม่งเรารู้สึกแม่งพันทุกบาร์
ไม่จริงได้ยินไล่ยิงใต้ดินดูดิสองพันสองเรื่องราวในชุมชนเกิดขึ้นตามตรอกซอกซอยกลางค่ำกลางคืนดึกดื่นมีคนนั่งลอกฟอยลอกฟอยนี่
ซอกซอยลอกฟอยเห็นไหมน้องน้องแบบลงสัมผัสสองตลอดนะ
อ่า ใช่ทำตัวธรรมดาแต่สายตาชอบลอยคือเดินเดินไปแล้วคือล่องลอยอะไรอย่างงี้แม้ตอนกลางวันอะไรเงี้ยจริงๆบุมบุมเห็นบ่อยมากเลยนะเวลาบุมขับรถผ่านมีคนนั่งดมกาวจังๆเลยนะอันนี้ขอพูดนิดนึงนะคะบุมเคยนั่งขับรถผ่านคลองเตยเหมือนบุมเคยพูดแล้วแหละบุมเคยขับรถผ่านคลองเตยใช่ไหมก็นั่งดมกาวอยู่ข้างทางเลยเรากำลังไปทำงานตอนเช้าอะนั่งดมกาวแล้วรู้สึกว่าเขาก็นั่งล่องอืมไม่ใช่เขาก็นั่งล่องลอยแล้วบุมรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมมันถึงเยอะขนาดเนี้ยคือไม่มีตำรวจมาจับหรืออะไรทั้งนั้นที่มันไม่ได้อยู่ไกลจากสอนอเลยหรืออะไรเลยนะเว้ยมันก็รู้สึกแบบละเหียดใจเหมือนกันอะเนี่ยเห็นปะบางคนก็ดมกาวดึงดาวแล้วล่องลอยบางทีคือเราไม่ได้อยากจะกลัวเขาหรืออะไรนะเว้ยเธอแต่เขาเขาดมมาเขาเดินมาใกล้ๆรถเราอะ
อืม อยากดมด้วย คือมันก็น่ากลัวเออ
มันมันก็น่ากลัวในแบบในมุมของเราด้วยใช่ไหมคะเพราะเวลาเขาเดินมาเฮ้ยเราไม่รู้ว่าเขาจะมาทำอะไรเราไหมล็อกรถก็จริงแต่รถเรา อยู่ภายนอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกกลัวจริงๆนะอืม
คือเขาไม่มีสติอะรู้สึกว่าเขาไม่มีสติอะไรแบบนี้ป่ะ
อืม ใช่ในซอยเป็นเรื่องปกติที่เขาเห็นกันตำตานี่บุมชอบท่อนนี้รุ่นพี่สอนน้องรุ่นน้องก็จำมาคือมันกลายเป็นวัฒนธรรมสังคมที่แบบรุ่นพี่รุ่นน้องอะสอนกันอาจจะมีที่พ่อแม่แบบว่าอย่าทำแบบนี้แบบนี้แต่คือบางคนเขาไม่จำเขาเลือกที่จะจำกับเฮ้ยรุ่นพี่แม่งเจ๋งว่ะ
อืม แล้วว่าบางทีพ่อแม่อาจจะทำด้วยซ้ำ
อืมใช่อ่า
เออในแบบ
ในบางกรณีบางบางครอบครัว
เออสิ่งแวดล้อมแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะจริงๆมันก็มีความนะคะที่ข่าวออกไปเยอะเนาะบางคนดูดน้ำแข็งบางคนดูดกัญชาดูดน้ำแข็งคือดูดไอซ์ถูกไหม
Yes.
อืม
ครอบครัวยากจนบางคนต้องทำยาอันนี้มันเหมือนสถานการณ์บังคับ
ถ้าเราต้องทำเราก็ทำนะถ้าให้เลือกทำกับเลือกเสพเราเลือกทำดีกว่า
คือ อ่ะเข้าใจเข้าใจคืออันนี้ไม่ได้สนับสนุนอะไรนะ
เออ แต่เราบอกเลยว่าถ้าเราอยู่ในจุดนั้นอะก็คงยากที่จะไม่เสพอะ
เขาถึงบอกไงว่าเราต้องดึงเพื่อนไปในทางที่ดี
คือบางทีมันยากบางทีเขาไม่ได้อยากจะเป็นแบบนั้นหรอกแต่ว่าสิ่งแวดล้อมมันเป็นแบบนั้นอะมันจะปฏิเสธเหรอก็คนอื่นเขาก็ทำกันหมดอะเออแล้วเราปฏิเสธเราก็แปลกแยกว่าเราก็อยากต้องการเป็นที่ยอมรับอะไรเงี้ยมันก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้เห็นคนอื่นทำกูก็อยากรู้อยากลองเงี้ยพอลองปุ๊บมันก็มันก็เลยเถิดอะไรเงี้ย
อืม ใช่ เข้าใจ เนี่ยน้องเป้เขาก็เลยทำเพลงออกมาเพื่อให้แบบเออ
สะท้อนสังคมนะ
สะท้อนสังคมอ่ะ
ให้เห็นภาพว่าชีวิตสังคมอีกสังคมหนึ่งอะที่แบบต้องอยู่กันอย่างเงี้ยสิ่งแวดล้อมแบบนี้มีแต่ยามีแต่นักเลงมีแต่อันธพาลมีแต่แบบตีรันฟันแทงอะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิตกันยังไงเออ
Yes.
แต่เขาก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ไงแต่โตมาไม่ได้โง่บางคนฉลาดจัดหนีตำรวจตามล่าใบหน้าประกาศจับ
ใช่ เราว่าจริงๆสองอันนี้มันไม่ได้เชื่อมโยงกันเว้ยโตมาไม่ได้โง่บางคนฉลาดจัดเนี่ยแต่ก่อนตอนเด็กๆอ่ะเราเรียนโรงเรียนแถวบ้านเรามันก็จะมีตามบ้านเพื่อนที่เขาก็อยู่ในตอกซอกซอยอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีคนที่ที่แย่ๆมันก็มีแต่บางคนมันก็เรียนเก่งเว้ยมันก็มีเด็กที่ฉลาดฉลาดอยู่ในนั้นเหมือนกันส่วนหนีตำรวจตามล่าใบหน้าประกาศจับเนี่ยเราว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งละในซอยเนี่ยในสิ่งแวดล้อมเนี่ยบางคนก็ฉลาดจัดเลยบางคนก็โดนตำรวจตามล่ามีคดีฆ่าอะไรเงี้ยกูแม่งโตมาในยุคที่ยาระบาดหนักเกิดมาแล้วรอบตัวมีแต่ยาอะไรเงี้ย
อืม แต่ที่บอกว่ามีคดีฆ่าคนตายไม่กลัวจะบาปหนักตอนนั้นน่ะมันไม่เกรงกลัวบาปแล้วอะเธอเพราะบางทีเรื่องยาเรื่องอะไรมันทำให้เขาสมองเบลอหรืออะไรเงี้ยมันก็
ใช่ เพราะเขาไม่ได้สนใจว่าจะบาปหรือจะอะไรเพราะเขาไม่ได้คิดถึงอนาคตข้างหน้าไงเพราะเขาคิดแค่วันเนี้ยวันนี้กูโมโหวันนี้กูจะเอาอ่ะวันนี้กูจะล่ออะเออ
อืม อืม คือจิตใจไม่ได้มีใครมาบอกว่าใจเย็นนะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ดูข่าวไหมคะที่แบบว่าลูกฆ่าพ่อมันเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยมันไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมอ่ะแล้วลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยอันนี้ยิ่งไม่ควรเลยลูกเสพยาอย่างเงี้ยมันกูไม่ได้เป็นไฮโซก็เพราะพวกกูตัวในชุมชนนะชอบท่านี้ตัวในชุมชนนะตัวในชุมชน
โดนหน้าโตในชุมชน
กูไม่ได้เป็นไฮโซเพราะตัวในชุมชนต่อไปนะคะเรียนโรงเรียนวัดไม่ใส่สูทหรือผูกไทภาพที่เห็นตอนมหนึ่งคือเพื่อนกูนั่งดูดไอแล้วมหนึ่งมันจุดไฟแล้วถามว่ามึงอ่ะจะดูดไหมเอาเปล่า
ชอบชอบท่อนนี้เลยอาการเพื่อนกูเริ่มดีดเพราะเมื่อตัวยาถูกใช้เนี่ยเหมือนแบบว่า
อืม มัน
มันออกฤทธิ์อ่ะมันออกฤทธิ์แต่เขาใช้คำว่าถูกใช้อะเรามันเฟี้ยวดิอ่ะ
อืม เขาไม่ได้ใช้ว่าออกฤทธิ์อะแต่เขาใช้ที่ว่ามันถูกใช้
เออถูกใช้แล้วถูกใช้ในร่างกายเราอยู่อะไรเงี้ยอืม
กำลังทำปฏิกิริยาบางอย่างกับร่างกายเรา ใครที่เป็นเยาวชนอยู่ในคุกขังเด็กบางคนก็ออกมาเป็นคนดีในตอนนี้ที่ขังเสร็จบ้างก็โดนตำรวจฆ่าบ้างก็ว่าทหารเก็บกูยังมีเพื่อนอีกมากมายที่อยู่ในค่ายและศาลเด็กบุมเคยเล่าประสบการณ์นี้ให้กับแต่นานมาละเดี๋ยวขอเล่าอีกทีหนึ่งละกันตอนนั้นน่ะรุ่นน้องบูมมาเธอเขาเข้าคุกเขาเข้าคุกเพราะขโมยของในเซเว่น
Yes.
อืม
เราเคยเล่าแล้วใช่ไหม
อืม
ขโมยในเซเว่น
ขโมยอะไร
เป็นพวกอันนี้เองแชมพูโฟมล้างหน้าของผู้ชายตอนนั้นเขาน้ำหนักเกือบร้อยอะตำรวจเรียกฉายาว่าโจรอ้วนกับโจรผอมเข้าไปด้วยกันสองคนก็แบบ
เออเออเออ อืม ตลกหกฉากปะ
ไม่อันนี้เรื่องจริงโจรอ้วนกับโจรผอมจริงๆเราก็ไม่รู้มันเอา inspiration มาจากไหนพอแบบโดนจับขโมยของเล็กๆน้อยๆทุกคนไม่ถึงร้อยเจ็ดครั้งเจ็ดเซเว่นใช่ไหมคะ
เออเออ อืม
เจ็ดสามทีละสามปีเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดปี
อืม อืมอืมขโมยโฟมวางหน้าติดคุกยี่สิบเอ็ดปี
ใช่ขโมยโฟม
ขับรถชนคนตายไม่เห็นเป็นไรเลย
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน น้องคนนี้เขาไม่ได้เป็นคนมีเงินเขาน้ำหนักร้อยกว่าแล้ววันนั้นนะเขาต้องออกมาเพราะว่าเขาปอดบวมพอไปเจอเขาอะน้ำหนักเขาเหลือห้าหกสิบอะเธอแล้วเลยถามว่าสภาพในคุกเป็นยังไงเขาก็เล่าให้ฟังเนาะพี่แบบไอ้ลายสักอะได้มาจากในคุกทั้งนั้นเลยนะแล้วก็คนรวยอะได้กินข้าวก่อนคนรวยไปหลังร้านเลยส่วนคนจนก็คือต่อคิวไปวันไหนมีก็กินแค่น้ำคือมันมีความรู้
ความเหลื่อมล้ำมีทุกที่
ความเหลื่อมล้ำด้วยใช่แล้วก็
แม้แต่ในคุกก็ตาม
เนี่ยแล้วคือแบบมีเพื่อนมากมายอยู่ในค่ายสารเด็กซึ่งน้องคนนั้นอะอายุห่างกับบูมตั้ง หกเจ็ด ปีแต่เขาใช้ชีวิตอยู่ในนั้นอะต้องยี่สิบกว่าปี
ออกมาแล้วเหรอ
ไม่ออกออกมาตอนนั้นเพราะเขาเป็นปอดบวมไงเขาต้องออกมารักษาแล้วในสภาพตอนโรงพยาบาลที่ไปเยี่ยมอะทุกคนคือเหมือนน้องอะลุกไปไหนไม่ได้เว้ยเพราะว่าข้อเท้าเขาใส่พวกไอ้ไอ้ตุ่มใหญ่ๆไปเข้าห้องน้ำไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นอกจากให้ญาติมาเช็ดตัวอะไรอย่างงี้นะเข้าห้องน้ำสายฉี่มีอึก็มีเพราะเขาห้ามไปไหนเลยแล้วตอนนอนอะคือนอนข้างนอกนะเธอเธอเข้าใจ
อืม
feel ของการที่แบบนอนห้องรวมปะแล้วมันจะมีระเบียงอะ
อืม
ต้องอยู่นอกระเบียงอะสภาพอะเธอคิดดูดิแล้วแบบญาติพี่น้องก็ไม่ได้มีเยอะเลยญาติพี่น้องไม่เอาอะเอาง่ายๆเขาไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นเลยเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่า Facebook คืออะไรเออเรารู้สึกแบบ คือไม่อยากให้ทำผิดเลยจริงๆไม่อยากให้ใครทำผิดที่ต้องไปอยู่ในคุกเลยอะไรเงี้ย
แม่งเจ็บแล้วไม่จำทำผู้ใหญ่เขาเอือมกันโดนด่าว่าทำไมมึงไม่เตือนมันรักเพื่อนพี่น้องพวกเราต้องเตือนกันกูไม่อยากให้มึงไปใช้ชีวิตในเรือนจำ
ถูกต้องอย่างที่เขาบอก
เนี่ยเหมือนที่บูมพูดเมื่อกี้เนี่ยว่าไม่อยากให้ใครไปต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในคุกมันเสียเวลามากๆแล้วก็ทุกวันเนี้ยโลกมันแบบเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากเว้ยเทคโนโลยีอะไรเงี้ยเอาจริงผ่านไปปีเดียวอะทุกอย่างมันก้าวกระโดดหมดเพราะงั้นถ้าคุณต้องไปใช้ชีวิตในตามไม่ทันสังคมอะคุณออกมาอีกทีมันเป็นโลกใหม่ไปแล้วเออนี่ชอบอันนี้มากเลยเชื่อเพื่อนมากกว่าพ่อครับผมครับพี่คือครับผมครับพี่เนี่ยมันเป็นแบบคือมันเป็นคำที่แม่งพูดอะเวลารุ่นพี่บอกเงี้ยครับพี่ได้ครับได้ครับครับผมครับได้ครับบริบทบทสนทนาจริงๆอะแต่ถ้ามึงติดคุกพ่อแม่ต้องรับหนี้
จริง อืม เออ อันนี้เรื่องจริง
อาจากที่มีมึงคอยช่วยทำงานกลายเป็นเขาต้องเหนื่อยคนเดียวทำงานแก่แล้วก็ต้องทำงาน
อืม ตีรันฟันแทงแม่งรักน้องรักพี่คือศักดิ์ศรีไงไปตีรันฟันแทงมึงทำน้องกูเหรอมึงทำพี่กูเหรอกูไปเชื่ออ่ะไม่ได้อย่ายามกับต้องโดนไล่ฆ่าเพราะขายยาทับที่ถิ่นเนี้ยเป็นถิ่นคนนี้ถิ่นนี้เป็นคนนี้มึงไม่มีสิทธิ์มาตรงนี้
เราชอบบาร์นี้มากฟังแล้วแบบเย็ดเข้แม่งคำมึงได้นัดเดียวลูกออกจากกระบอกปลายพ้นมีอาวุธในครอบครองจากคดีที่นายค้นจากกระบอกปลายพ้นคือลูกปืนอ่ะออกพ้นปลายกระบอกไปแต่ว่าเขามาพลิกคำอะไรเงี้ย
มันออกมาอย่างเงี้ยเหรอ
เออจากกระบอกปลายพ้นเพื่อนร่วมยินดีกับโทษที่นายพ้นออกจากบ้านใหญ่ใส่เสื้อก็ลายล้น
ก็คือสัก
อาจจะหมายถึงอย่างนั้นหรือเปล่าวะ
แบบออกบ้านใหญ่ก็คือออกจากคุกใหญ่ค่ะมาใส่เสื้อก็ลายล้นก็คือหมายถึงแบบ
มีรอยสักเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มีรอยสักเต็มตัวอย่างนี้ป่ะ
เราชอบพันอันนี้มากบางคนต้องตายกลายเป็นศพร่างห้อยบางคนพิการโดนส้นตีนจนร่างง่อยโดนสังคมให้ร้ายใครว่าเป็นซากอ้อยลักจี้ชิงปล้นบางคนกระชากสร้อยซากอ้อยกระชากสร้อยเรารู้สึกมันเป็นพันที่มันสัมผัสแล้วมันลงคำแบบมันอิมแพกอะ
น้องสัมผัสสองหมดเลยนะทุกอันเลยอะ
รอคอยอิสระที่มันไม่ได้ฟรีมารุ่นพี่คดีฆ่ารุ่นน้องคดียาคำธรรมดามากแต่แม่งพันลายอ่ะ
หมายจับก็ยังมีบางคนหนีคดีมาบางคนก็ต้องหนีไปตลอดอะมันไม่ได้หมายความว่าหนีแล้วจบอะมันต้องระแวงตลอดอะใช่ปะทำผิดแล้วโดนหมายจับแล้วอะคุณไม่สามารถใช้ชีวิตได้ธรรมดาแน่ๆคุณจะต้องแบบ จะโดนจับไหมวะนู่นนี่นั่นแน่ๆอืม
แต่ถ้าคิดกลับใจก็ยินดีปรีดาเออก็ดีใจด้วย
ยินดีปรีดาด้วย
ไม่ได้ส่งเสริมเหี้ยให้เยาวชนชักนำอยากรู้อยากลองอันไหนไม่ดีอย่ามักทำเนี่ยเขามาสอนตอนท้ายเออและนี่คือเสียงในสลัมพวกมึงได้ยินชัดยังแต่ข้อดีของชุมชนคือเด็กทุกคนแม่งรักกันเขาเล่าเรื่องให้เห็นภาพมาหมดเลยว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้ดีนะมันเป็นแบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะแบบนี้เด็กบางคนไม่ได้อยากทำตัวแบบนี้แต่ว่าอ่ะสิ่งแวดล้อมรุ่นพงรุ่นพี่เป็นคนชวนเป็นคนนำให้ลองก็ทำตามกันมามันก็เลยกลายเป็นตกทอดกันมาแต่พอสุดท้ายเขาก็บอกว่าเอออันอยากรู้อยากลองก็ลองไปแต่อันไหนไม่ดีก็อย่าไปมักทำมันเลยอย่าหาทำอ่ะ
อืม ชอบ อืม อืม นี่แหละค่ะบุมว่าไม่ว่าจะสังคมไหนๆอ่ะมันอยู่ที่ชักจูงกันการชักจูงไปในทางที่ดีแล้วก็ไม่ดีสังคมไฮโซคนมันจะผิดคนมันจะชักจูงในทางที่ดีมันก็ไม่ดี
คือของนี้มันต้องแบบว่าตั้งแต่เด็กอ่ะมันก็คือผ้าขาวไงใครจะเอาใส่สีอะไรลงมาก็ได้แล้วถ้าทุกคนแม่งใส่สีดำลงไปมันก็กลายเป็นผ้าสีดำแต่ว่าถ้าทุกคนแบบใส่ภาพอะไรที่สวยงามไปเด็กมันก็โตมาเป็นอะไรที่สวยงามเพราะงั้นสิ่งแวดล้อมของเด็กมันสำคัญมากๆไง
Yes.
โอเคชอบรู้สึกว่ามัน
Yes.
ไม่ได้สอนว่าเฮ้ยห้ามทำนะห้ามทำนะแต่เล่าให้เห็นนะ
อืม ลองได้นะอืม
เล่าให้เห็นภาพอะว่าอ่ะมึงเลือกเองงั้นแม่งเป็นแบบเนี้ยต้องโดนไล่ฆ่ามึงจะเอาไหมล่ะถ้ามึงจะเอาก็แล้วแต่มึงคือไม่ได้สอนไม่ได้ห้ามคิดเอาเองโตแล้ว
ไปฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะทุกคนคนที่กำลังรู้สึกว่ามันกำลังก้าวผิดทางที่จริงเรารู้อยู่แล้วว่าไหนดีไม่ดี
ชอบเพลงน้องมากครับเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้มากๆคือฟังทุกเพลงจริงแล้วก็รู้สึกว่าแม่งดีทุกเพลง
เออ บายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บาย